จ้า ทานต้มยำกระดูกอ่อนหมูนะคะ กับแม่มาวินพาแซ่บด้วยกันนะคะ อันนี้ค่ะ ไผมักเปรี้ยวก็เติมมะนาวเข้าไปได้เลยนะคะ เติมมะนาว บีบมะนาวเข้าไปได้เลยค่ะ บางพี่ชายเพิ่นก็บ่ค่อยมักเปรี้ยว แม่ก็บ่ค่อยมักเปรี้ยวเนาะ เลยต้องแบบเติมมะนาว เอาค่ะ คนเม็ดลงตั้งหลายเลยค่ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ต้มยำกระดูกอ่อนหมูนะคะ เครื่องเคียงก็สิมีประมาณนี้เด้อค่ะ เครื่องเทศก็สิมีประมาณนี้เด้อค่ะ อันนี้กระดูกอ่อนนะคะ กระดูกอ่อนหมูนะคะ อันนี้ก็บุบ ทุบกระเทียมกับหัวหอมนะคะ อันนี้ก็ทุบหัวหอม บุบๆ เอา บุบเอานะคะ กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมที่เราบุบลงไป บุบเอาลงไป เพิ่มแก๊สนิดนึงนะคะ เพิ่มน้ำเดือดกัน น้ำเดือดก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ลงไป กระดูกอ่อนหมู ล้างทำความสะอาด ต้มไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ให้กระดูกมันกับเนื้อมันเปื่อย 30 นาที เร่งไฟนิดนึงนะคะ ก็หั่นข่านิดหน่อยค่ะ จานแบบหั่นมะเขือเทศนะพี่น้อง หั่นตะไคร้เลยค่ะ เป็นแว่นๆ เลยค่ะพี่น้อง จิทุบบุบๆ ให้มันแตกก็ได้นะคะพี่น้อง ทุบบึกๆ ให้มันแตกก็ได้ค่ะ ขิงไคเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะมาหั่นผักชีฝรั่งเลยค่ะพี่น้อง หั่นผักชีฝรั่ง หั่นผักชีฝรั่งเลยพี่น้อง นี่ก็หั่นหอมด้วยพี่น้อง หอมนะคะ อันนี้ผักชีฝรั่งเด้อพี่น้อง ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเลยค่ะ ผักชี ผักชี อันนี้ใบมะกรูดเด้อพี่น้อง ดึงเอาแกนกลางมันออกเลยค่ะ ดึงเอาแกนกลางมันออก ใบก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้อง ใบมะกรูด เสียดายก็ใส่ไปเลยพี่น้องเนาะ ใบก็บ่ค่อยสวย หมดเลย อันนี้ก็ตำพริกนะพี่น้อง พริกเฮา บ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง เพราะลูกชายกินนำ ย้านเผ็ด ใส่ส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ ก็ตำบ่ค่อยละเอียดปานใดเด้อพี่น้อง จั่งบ่เผ็ดหลาย ตำพอประมาณ บ่ให้ คันตำละเอียดหลายมันสิเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ตำพอให้มันแบบบุบๆ นิดนึงก็พอแล้วเด้อพี่น้อง ตำละเอียดหลายก็สิเผ็ด ส่ำนี้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เดือดนะคะ อันนี้เราจะต้มกระเทียมนะคะ กับหอมกับหมูเข้าไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ช้อนเอาฟองออกเลยค่ะ ช้อนเอาฟองออก ฟองออก หมูก็สิสุกได้ที่แล้วนะคะ ต้มก็ได้ประมาณ 30 นาทีแล้ว หมูก็สุกได้ประมาณ 30 นาทีเนาะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ แล้วก็มะเขือเทศลงไปจ้า เป็นหยังเฮาคือบ่ใส่พวกเครื่องเทศลงไปก่อนเนาะพี่น้อง คันต้มโดนๆ เครื่องเทศมันสิเสียรสชาติเนาะ มันก็สิแบบบ่ค่อยหอม บ่ค่อยกลมกล่อม เฮาสิใส่ตอนไปใกล้สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่พริกที่เฮาตำแล้ว ตำพอบุบๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ตำละเอียดลงไป ปิดแก๊สเด้อพี่น้อง ก็ใส่พวกผักชีฝรั่ง ต้นหอม แล้วก็ผักชีธรรมดาบ้านเฮาเด้อพี่น้อง นี่ก็คนให้มันเข้ากันเด้อค่ะ คนหา เติมน้ำปลานิดนึงเด้อพี่น้อง น้ำปลา อันนี้บ่ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง น้ำปลานิดนึง ก็ตามด้วยน้ำ ตามด้วยน้ำบักนาวเด้อพี่น้อง น้ำบักนาวบ่ใส่หลายเด้อค่ะ ย้านมันเปรี้ยว เดี๋ยวตอนสิกินก็จั่งสิใส่อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนจะกินก็จั่งบีบใส่อีกเทื่อนึง ใส่น้อยๆ ย้านมันเปรี้ยว จ้ะ แล้วค่ะ ต้มยั่ากระดูกอ่อนหมูนะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ